เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก
แม่
แกเป็นอะไรของแกตาทัศน์
นี่แม่มาทำไม
ฉันมาหาแกสิ หายหัวเงียบไปเลยโทรหาก็ไม่รับ ให้ไปจัดการเรื่องยายหนูได้เรื่องอะไรไหม
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มีอะไร หมายความว่ายังไง
เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาไม่มีผมในชีวิตแล้ว ไม่เคยมีด้วยซ้ำ แม่เข้าใจหรือยัง
แล้วแกก็เลยมานั่งห่อเหี่ยวแบบนี้เนี่ยนะ
แล้วแม่จะให้ผมทำอะไรอีก
ทำอะไรว่าจะให้ทำอะไรยังมีหน้าจะมาถามอีกว่าให้ทำอะไรอีกฮะ
แม่ นี่แม่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ใช่ฉันเป็นบ้า ฉันจะบ้าเพราะว่ามีลูกขี้แพ้อย่างแกเนี่ยแหละ ฉันไม่น่าให้แกเกิดมาเลยทำไมแกถึงได้ไอ้ลูกงี่เง่าเอ้ยทำไม
แม่
อ่อนแอแบบรอดกันทั้งคู่รู้ไหมรู้ไหม
โอ๊ย แล้วแม่จะให้ผมทำยังไง ตอนนี้เราหมดตัวแล้ว นางกรก็ไม่สนใจผมแล้ว
แต่อีกแค่ผู้หญิงคนเดียว ที่เขาไม่รักแก แกถึงขนาดจะเป็นจะตาย ไปนุ่งกระโปรงเลยไหม
แม่
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ เสียแรงที่ฉันเบ่งแกออกมา แกไม่เคยทำอะไรเพื่อฉัน แต่แกทำเพื่อผู้หญิงอีกคนที่เขาไม่เคยรักไม่เคยสนใจแกเลยด้วยซ้ำ
แม่หมายความว่ายังไง แม่ต้องการให้ผมทำอะไรกันแน่
แกมีศักดิ์ศรีหรือเปล่า ในเมื่อเขาไม่สนใจแก แกก็ไม่ต้องสนใจเขาสิ ตอนนี้ สิ่งที่แกควรทำ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราเอาตัวรอด หรือว่าแกจะรักแล้วก็เทิดทูนไว้บนหัวแล้วก็ปล่อยให้ฉันเนี่ยจมน้ำตาย
แม่ นี่แม่จะให้ผม
ฉันไม่ได้บอกว่าให้แกทำอะไร แต่ฉันกำลังจะบอกว่า สิ่งที่แกควรจะทำก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้แกกับฉันพ้นวิกฤตครั้งนี้ จำไว้นะตาทัด คนเรา ต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดเข้าใจไหม
กังวลเรื่องหนี้เหรอ
เปล่าค่ะ
แปลกนะ ถ้าเป็นคนอื่นคง ตกใจแทบเป็นลม ที่อยู่ๆเป็นหนี้ตั้ง50 ล้าน
น้องหนูแค่กำลังคิดว่า จะเป็นไปได้ไหมที่พี่ทัศน์จะรู้เรื่องหนี้มาก่อน แต่ก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าพี่ทัศน์ก็เป็นคนอาสาเคลียร์ทุกอย่างให้ แต่ว่าทำไม
น้องหนูคิดอะไรเหรอ
น้องหนูไม่เชื่อว่าคุณแม่จะก่อหนี้ขนาดนี้โดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่าพี่ทัศน์จะไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
นี่น้องหนูยังคิดว่า คุณภัยทัศน์ ไม่น่าจะมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ทัศน์ไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้ได้
ทำไมถึงเชื่อเขาขนาดนั้น
ก็เหมือนที่น้องหนูเชื่อพี่เทพไงล่ะคะ
เขากับพี่ ไม่เหมือนกันแม้แต่น้อย สำหรับพี่ เงินไม่ได้มีความหมายอะไรเลย คนต่างหาก ที่สำคัญ มีเงิน ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุข ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนดี
จริงค่ะ อันนี้น้องหนูเห็นด้วยกับพี่เทพ ดูอย่างคุณพ่อสิคะ ร่ำรวยเงินทองตั้งมากมาย แต่ทำไม กับเรื่องมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
เพราะคุณท่านรู้ว่า ความสุขของคุณท่านคืออะไร แล้วก็อยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ น้องหนูก็รู้แล้วนะคะ ว่าการที่ได้อยู่ท่ามกลางคนที่เรารักและคนที่รักเรานี่แหละ คือความสุขที่แท้จริง
ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะปกป้องน้องหนูเอง
น้องหนูไม่ได้ต้องการการปกป้องหรอกนะคะ แต่ว่า น้องหนูต้องการกำลังใจมากกว่า
นี่ พี่ให้ทั้งสองอย่างกับน้องหนู มากที่สุด เท่าที่พี่จะให้ได้
ขอบคุณนะคะพี่เทพ
จ้ะ
พี่เทพ คุณหนู
ชมพู
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมคุณแม่ถึงมาที่นี่
เขาจะยึดบ้านเรา
ถ้าไม่มีเงินสดมาใช้หนี้นะ ก็ออกจากบ้านหลังนี้ไปเลย
แม่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยลูก
เราจะทนกันไปได้นานสักเท่าไหร่ก็ทนกันไปเถอะเพราะความคิดถึงมันมาก